สวัสดีค่ะ ตั๊ก Fullrich นะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการใส่สุ่มนะคะ วิธีการใส่สุ่มเนี่ยเราจะต้องเอาผ้าตะข่ายแบบนี้ค่ะ เอาไว้ด้านนอกนะคะ เพราะว่าถ้าเอาไว้ด้านในเนี่ยมันจะคันขา เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนเจ้าสาวอะค่ะ เอาสุ่มวางกับพื้นนะคะ แล้วก็ทำเป็นร่องแบบนี้เพื่อเตรียมให้เจ้าสาวอะค่ะ เดินเข้ามานะคะ เจ้าสาวก็ยกกระโปรงแล้วก็เดินเข้ามาเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ ดึงขึ้นให้ จุดของ ขอบยางยืดอะค่ะ อยู่ตรงสะดือ นะคะ เสร็จแล้วก็ติดเทปเหนียวค่ะ แล้วก็ผูกค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาที่เราใส่สุ่มอะค่ะ ถ้าเกิดความสูงเนี่ยอยู่พอดีตรงจุดสะดือเนี่ย สังเกตง่ายๆว่าสุ่มเนี่ยจะต้องลอยจากพื้นนะคะ ลอยจากพื้นเยอะเหมือนกันประมาณ 5 นิ้วอะค่ะ ไม่อย่างนั้นเวลาเจ้าสาวเดินเนี่ยก็จะเดินเหยียบสุ่มเนาะแล้วก็สะดุด เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยค่ะ แบบเนี้ยลอยจากพื้น 5 นิ้วเนี่ยคือถือว่าเป็นการใส่สุ่มที่ถูกต้องค่ะ โอเคนะครับสวัสดีจ้า